ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัจฉริยะ สุดทน จบได้แล้ว แฉหมดเปลือก คดีน้องชมพู่ เรียกได้ว่ายาวนานมากกับกรณีข่าวน้องชมพู่ที่ยังไม่สามารถหาตัวคนผิดได้ ทำให้ชาวโซเชียลต่างก็สงสัยว่า ทำไมคดีไม่คืบแต่ยังเสนอเรื่องราวของผู้ต้องสงสัยหลายๆคนทำกิจวัตรประจำวัน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคดีความ ล่าสุดทางด้านคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ ทนไม่ไหวได้ออกมาแฉหมดเปลือกนะครับ คดีน้องชมพู่ ไม่พูดไม่ได้ มีสื่อบางช่องไม่มีคุณธรรม มุ่งหวังต้องการเรตติ้ง ต้องการค่าโฆษณา คนเหล่านี้เอาน้องชมพู่มาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ การสร้างตัวละครในคดีนี้เป็นรายวัน จับคนนั้นคนนี้เป็นตัวละครมาเล่นกัน ทำเป็นสตอรี่ให้คนติดตาม สื่อต่างๆเหล่านี้ตำรวจในพื้นที่ปวดหัวกันทุกวัน บอกเลยสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความจริง อยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ คดีน้องชมพู่ มีสื่อลวงโลกกุเรื่องสารพัดทั้งไอ้โม่ง ทั้งจะออกหมายจับ ชมรมยืนยันไม่เป็นความจริงสักเรื่อง ยืนยันยังไงก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้ ผมเอาหัวล้านเป็นประกัน ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
พันตำรวจเอกชัชชัยตอบชัดปมตำรวจชุดคลี่คลายคดีออกหมายจับคนร้ายคดีน้องชมพู่ จากที่กรณีเพจ Facebook บิ๊กเกรียนอินดี้ออกมาโพสต์ข้อความอ้างว่าคดีน้องชมพู่มีข่าวฝั่งตำรวจเตรียมออกหมายจับโดยข้อมูลระบุว่ามีพายกระซิบตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่เรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนเตรียมรวบรวมหลักฐานรายงานให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผบ.ตร.ขอเสนอศาลอนุมัติออกหมายจับและเตรียมเรียกบุคคลผู้ต้องสงสัยสอบเพิ่ม โดยล่าสุดพันตำรวจเอกชัชชัยวงศ์สุนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพูดถึงกรณีที่โลกออนไลน์มีการโพสต์ในลักษณะที่ว่าตำรวจชุดคลี่คลายคดีมีการประชุมด่วนเพื่อเตรียมขอศาลอนุมัติหมายจับคนร้ายอุ้มน้องชมพู่นั้นพันตำรวจเอกชัชชัยกล่าวว่ากรณีดังกล่าวเป็นข่าวปลอมยืนยันว่าขณะนี้ชุดคลี่คลายคดียังไม่มีการประชุมกันเรื่องหมายจับมีเพียงการประชุมแนวทางการหาหลักฐานเพิ่มเติมเท่านั้นซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ที่โพสต์เป็นใครและ โพสต์ในลักษณะใดบ้างหากส่งผลเสียหายต่อรูปคดีก็จะดำเนินการตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าตำรวจยังคงทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนข้อมูลในด้านอื่นๆยังไม่ขอเปิดเผยในตอนนี้ เพราะเป็นเรื่องในสำนวนแต่หากมีความคืบหน้าจะแถลงให้ทราบต่อไป
ความคืบหน้าล่าสุดมีข่าวลือสะพัดหมอชื่อดังชี้หวยมีสิทธิ์ออกที่ลุงพล ล่าสุดนะครับในโลกโซเชียลนะครับได้เกิดข่าวลือสะพัดนะครับอย่างหนักมากนะครับเนื่องจากมีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับได้ออกมาโพสต์เพียงสั้นๆว่าลุงพลนะครับงานนี้ทำให้ชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับมีข้อความเพียงสั้นๆว่าลุงพลนะครับ จากนั้นชาวเน็ตก็ได้มาสอบถามนะครับว่าคืออะไรคะคุณหมอใจคอไม่ดีเลยนะคะ หมอตอบว่าแว่วๆมาครับรออย่างเป็นทางการ คนถัดมาก็บอกว่าโอ้ย ไม่อยากจะเชื่อค่ะแต่อะไรๆก็เป็นไปได้ทั้งนั้นคนถัดมาบอกว่าหมายหรือครับหมอ คนถัดมานะครับบอกว่าดูลุงพลออกรายการสดอยู่ตะกี้ค่ะคิดๆแล้วไม่น่าจะไปที่ลุงพลเลยนะจริงๆพับผ่าสิ คนถัดมานะครับบอกว่าต้องรอตามครับ ผม ประมวลผลจากข้อมูลที่มีหลายๆส่วนถ้าจะออกหมายจริงคงต้อง มีแค่คนเดียวที่เป็นเป้าของตำรวจ ขอให้ไม่ออกแล้วกันนะครับคนถัดมาบอกว่าครับ คนถัดมาครับก็เม้นว่าอีกฝั่งมีพิรุธมากมายให้ชวนสงสัยแต่ถ้าหมายออกที่ลุงพลงานนี้ถือว่าเกมพลิกกลับแบบช็อกคนทั้งประเทศนะคะคุณหมอคนถัดมาบอกว่า ในความคิดผมมันไม่ควรออกทั้งนั้นครับไม่ว่าใครคนถัดมานะครับบอกว่าค่ะ คือความเป็นไปได้ที่น้องขึ้นไปเสียชีวิตเองยังคงอยู่ในประเด็นด้วยสิคะคนถัดมาครับบอกว่าใช่ครับแม้ตำรวจจะพยายามโน้มน้าวหมอนิติเวชอุบลนะครับด้วยการพาไปเดินแต่ก็ต้องบอกว่า ความเป็นไปได้ยังมีครับไม่ใช่เป็นไปไม่ได้คนถัดมาครับบอกว่าอยากรู้ว่ามีแรงจูงใจอะไรที่ลุงพล เป็นผู้กระทำคะ คนถัดมาครับบอกว่า ตายละถ้าออกจริงตำรวจต้องมีหลักฐานแน่นหนานะ แต่เราไม่เชื่อ สงสารเหลือเกินหรือเราจะช็อก คิดเองหรือแว่วมาคะ คนถัดมาครับบอกว่า ลุงพลฟรีเวอร์ คนถัดมานะครับ ต้องไปเล่นหนังแล้ว ยึดพื้นที่ข่าวแซงท่านประธานชมรม คนถัดมานะครับ สรุปแล้วยังไม่ชัวร์ใช่ปะครับคนถัดมานะครับบอกว่าคาดการณ์ครับ ถัดมานะครับก็มีคนมาเม้นอีกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถัดมาบอกว่าถ้าสมมติคดีพลิกว่าเป็นลุงพล FC ลุงจะทำยังไงเนี่ยคนถัดมานะครับบอกว่าทำใจคนถัดมานะครับบอกว่ารอชม ถัดมาบอกว่าหมายมักจะออกวันศุกร์ คนถัดมาบอกว่าวันเสาร์ศาล เลยเปิด ทำการครึ่งวันทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการจับพิรุธจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ล่าสุดน้าแต่น้องชายแม่ชมพู่ขึ้นโรงพัก เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม เวลา 16:30 น.นายนรินทร์ หลาโพ น้าของน้องชมพู่ได้เตรียมเอกสารเดินทางเข้าแจ้งความ ที่สภ.กกตูม เพื่อลงบันทึกประจำวันและแจ้งความเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์กับ1เพจและ2เฟซบุ๊กนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์นายนรินทร์เปิดเผยว่าวันนี้ตนเดินทางมาลงบันทึกประจำวันและแจ้งความกับเพจและเฟซบุ๊กบางคนที่ทำให้ตนเสียหายซึ่งจริงๆแล้วตนรวบรวมข้อมูลไว้ค่อนข้างจะมากโดยตั้งแต่เฟซบุ๊กของตนถูกทัวร์ลงตนก็ค่อยๆแคปภาพคนที่เข้ามาคอมเมนต์ครั้งละคนสองคนแต่ตนยังไม่ได้แจ้งทั้งหมดซึ่งวันนี้จะแจ้ง1เพจและ2เฟซบุ๊กส่วนบุคคลเท่านั้นซึ่งมีคนที่ปลอมเฟซบุ๊กของตนเพื่อปั่นกระแสว่าตนเป็นคนเล่นด้วยตัวเองโพสต์ยุและเหมือนอวยตัวเองทั้งๆที่ตนก็ไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กของตัวเองมานานแล้ว และตนคิดว่าด้วยเหตุนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวโซเชียลมาต่อว่าและทัวร์ลงเฟซบุ๊กตนทั้งนี้ตนยืนยันว่าเฟซบุ๊กของตนมีเพียง user เดียวชื่อว่านรินทร์ หลาโพและสังเกตง่ายๆว่ามีผู้ติดตามถึง 20,000 คน ซึ่งตนอยากจะฝากถึงคนที่ดูข่าวออนไลน์และทางช่องโทรทัศน์ว่าข้อมูลที่คนที่สื่อเอามาลงกันนั้นจะต้องให้เกียรติตำรวจในการทำงานเพราะบางข้อมูลนั้นตำรวจ ก็เก็บรวบรวมตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมแล้วส่วนใครที่นำข้อมูลอันเป็นเท็จมาทำให้คนเสียหายตนก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนายนรินทร์กล่าวต่อว่าตนทำธุรกิจจำหน่ายหนูพุกและอาหารอุปกรณ์การเลี้ยงซึ่งมีผู้ใช้เฟซบุ๊กบางคนที่นำเรื่องถุงมือมาตั้งข้อสงสัยว่า มีถุงมือจับหนูอยู่ในที่เกิดเหตุ ก็ทำให้คนอื่นสับสนและตนก็รับผลกระทบโดยตรง คือขายอาหารและถุงมือไม่ได้เลยและทำให้สังคมมองว่าตนเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาตนก็คิดว่าเหตุนี้แหละที่ทำให้ตนเสียหาย อย่างไรก็ตามการที่คนมาตั้งข้อสังเกตนั้นทำให้เหมือนตนเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนในโลกออนไลน์แต่ในทางสืบสวนของตำรวจนั้นเรื่องถุงมือและข้อมูลต่างๆนั้นตำรวจได้เคลียร์ไฟเขียวไปตั้งนานแล้วเพราะถ้าตนเป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจก็คงมีหลักฐานอะไรมามัดตัวตนแล้ว แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เรียกตนไปพูดคุย เคลียร์ไทม์ไลน์หลายครั้งแล้ว สุดท้ายนี้ถ้าหากคนที่มาคอมเมนต์คิดว่าข้อมูลที่กล่าวหาตนทางที่ไม่มีหลักฐาน ตนก็ให้โอกาสไปลบออก ตนก็จะไม่เก็บข้อมูลแต่สำหรับใครที่สร้างเรื่อง และยังพิมพ์เข้ามาเรื่อยๆ ตนก็จะเก็บข้อมูลมาดำเนินคดี เพราะตนมองว่าจงใจทำให้ประวัติของตนเสียหายรวมถึงทำให้ครอบครัวและวงศ์ตระกูลของตนเสียหาย นายนรินทร์ระบุอีกว่าสำหรับกรณีแฟนเพจหนึ่ง ออกมาพูดเรื่องสอเสือกับตอเต่า ตนก็ไม่ได้มีความกังวลใจเพราะตราบใดที่ตนยังบริสุทธิ์ไม่มีส่วนรู้เห็น ตนก็คงใช้ชีวิตไปตามปกติ อะไรก็ตามถ้าตนทำอะไรไม่ดี ตนคิดว่าไม่ต้องไปหลบไปซ่อน ตำรวจก็ต้องมาหาถึงบ้าน แต่ถ้าเราไม่มีส่วนรู้เห็นแล้ว มีคนมากล่าวหาตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจ นายนรินทร์ยังบอกอีกว่า ตนได้พูดคุยกับตำรวจหลายรอบส่วนมากจะเป็นการเรียก ไปพูดคุยไม่ใช่การสอบปากคำ ส่วนประเด็นที่เรียกไปสอบถามก็จะเป็นเรื่องของไทม์ไลน์บ่อยมาก และสอบถามว่าตนรู้จักคนนั้นคนนี้หรือไม่ และนำรูปมาให้ดูซึ่งไทม์ไลน์ในวันที่ 11 พฤษภาคม ในช่วงเวลาระหว่าง 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาตนก็ขับรถออกจากบ้าน ขับรถไปซื้อหนูที่อำเภอ ป่าปาก จังหวัดนครพนม กว่าจะกลับมาถึงหมู่บ้านก็ประมาณ 14 นาฬิกาแล้ว ซึ่งไทม์ไลน์ในตรงนี้ตำรวจก็ไม่ได้สอบอะไรมาก เป็นเรื่องที่ตำรวจสอบมานานแล้ว และมีการสอบถามเรื่องไทม์ไลน์จริงจังในวันที่ 12-13 พฤษภาคม อีกทั้งตนยังมีน้าฝนผู้เป็นน้องสาวเป็นพยานและมีคู่ค้าของตนที่ซื้อขายหนูที่อยู่อำเภอปราปากอีก2คน รวมถึงมีสลิปการโอนเงินเป็นหลักฐานยืนยัน อย่างไรก็ตาม ตนไม่กังวลที่ชาวโซเชียลจับผิด เพราะถ้ามีอะไรที่ก้าวล่วง และไม่เป็นความจริงตนก็จะดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว